ถือว่าผิดกฎหมายต้องเอาจริงเอาจังจับเลยนะคะแล้วก็ปรับด้วยอย่างทางท่านอนุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกเลยว่าถ้าปราบปรามเรื่องของการเผาป่าไม่ได้จะมีกระทรวงมหาดไทยไปทำไมสู้ๆค่ะท่านรัฐมนตรี
ค่ะคุณผู้ชมพักเรื่องของการดูข่าวนะคะหันไปดูแลกลิ่นกายของเราให้มันหอมกันดีกว่าค่ะมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาฝากค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก้าวอยู่กับพี่มิ้นพร้อมกับเคล็ดลับดีๆครับสวัสดีครับพี่มิ้นครับ
สวัสดีค่ะน้องก้าวค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะ วันนี้เอาใจให้กับหลาย ๆ คนที่อยากจะมั่นใจตัวเองมากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเรียนถามเลยค่ะ ใครที่มีปัญหาตัวเหม็น มีกลิ่นเต่ากลิ่นรักแร้จนเสียความมั่นใจกันไหมคะ มิ้นท์อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ลองฟังวิธีของมิ้นดู เพราะมิ้นมีวิธีมาแก้ปัญหาให้คุณผู้ชมตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย
โอ้โฮ
ประสบการณ์ตรงคุณผู้ชมเชื่อไหมมิ้นเป็นคนที่เคยมีกลิ่นตัวหนักมากมาก่อนเนาะอันนี้ไม่ได้มาเล่าให้ใครฟัง
ครับ
มิ้นเคยมีปัญหาคือมีกลิ่นเต่าแรงคุณผู้ชมแล้วมีกลิ่นรักแร้คือที่มันแรงมากเราไม่รู้ตัวเลยนะ
ครับ
จนวันหนึ่งคุณผู้ชมได้ไปผ่านกลุ่มคนหลายๆคนนะที่เขาอยู่เราเดินผ่านปุ๊บแล้วทุกคนเอามือมาปิดจมูกพร้อมกันอะ
อ๋อก็คือเราเดินผ่านไปแล้วเขาปิดอย่างงี้เลย
ใช่คือต้องบอกว่าเรื่องอย่างนี้คุณผู้ชมคือถ้าไม่สนิทกันจริงเนี่ยเขาก็จะไม่มีใครมาเตือนเรามาบอกเรา
เขาไม่กล้าไง
ถูกไหมเราก็มีความรู้สึกว่าต่อให้เราคุณผู้ชมหน้าสวยแค่ไหนนะแต่ถ้าตัวเราเหม็นสาบมันก็ไม่โอเคถูกปะใครจะอยากคุยกับคนตัวเหม็นเนาะคุณผู้ชมเนาะทีนี้พอเรารู้แล้วกลิ่นมันมาจากตัวเราเองก็หาวิธีแก้ปัญหาค่ะโดยการไปซื้อสบู่ที่เขาบอกว่าอาบแล้วหอมถูแล้วหอม
อ้อๆๆ
เอามาใช้ไม่เห็นผลคุณผู้ชมก็เลยพยายามทำอะไรบ้างไปหาโลออนคุณผู้ชมเอามาใช้เหมือนกันก็เอาไม่อยู่ทีนี้เดินเข้าห้างค่ะไปดูน้ำหอมคุณผู้ชมเชื่อไหมน้ำหอมในห้างเนาะขวดนิดเดียว
ครับ ครับ
ราคาเป็นหมื่น
ช็อกราคาช็อกเลย
ช็อก จ่ายไม่ไหวคุณผู้ชมมันแพงไปทำยังไงดีโชคดีนะคุณผู้ชมวันนั้นนะมินได้ดูทีวีแล้วเจอโฆษณาตัวหนึ่งน้องแพนเค้กเขาโฆษณาน้ำหอม
เออ ครับ
VIVIAN คุณผู้ชมจะบอกว่า VIVIAN นะเขาเป็นน้ำหอมที่เป็นกลิ่นเฉพาะของแบรนด์เขาเลยและมีกลิ่นเดียวในโลก
โอ้
VIVIAN เนี่ยเขาใช้หัวน้ำหอมนะคะ Eau de Parfum ค่ะซึ่งเป็นแบบเข้มข้นมากๆฉีดแล้วเนี่ยตัวเราจะหอมมากคุณผู้ชมแล้วกลิ่นติดทนนานทั้งวันเลยคุณผู้ชมน้องแพนเค้กเขาใช้มา10 ปีแล้วค่ะ
โอ
เราเห็น้แบบนี้เรารู้แบบนี้สั่งมาใช้เลยพอได้เอาไปใช้นะคุณผู้ชมจะบอกว่า
ครับ
VIVIAN เป็นกลิ่นที่หอมมากน้องเป็นกลิ่นที่ใช้แล้วดูแพงอ่ะมันดูอัปเกรดเราขึ้นมาเลยอ่ะกลิ่นของเขานะคือยิ่งดมยิ่งหอมยิ่งดมยิ่งหอมคือหยุดดมไม่ได้ทีนี้กลิ่นของเขาจะมีหลายกลิ่นมากนะคะอย่างวันไหนเนี่ยนะคะอย่างน้องแพนเค้กชุดสีชมพูแบบนี้อยากจะเป็นลูกคุณหนูคุณหนูน่ารักน่ารักใช้สีชมพูแบบนี้เลยคุณผู้ชม
อืม สาวหวานสาวหวาน
สาวหวานฉีดปุ๊บกลิ่นจะหอมๆเลยอ่ะ
โอ้หอมจริง
หอมไหมหอมไหม
หอมมาถึงตรงนี้เลย
ฉีดฝั่งนี้แต่หอมไปฝั่งนู้นหรือวันไหนนะคะมีนัดเดทกับแฟนคนสำคัญคุณผู้ชมนะมินแนะนำใช้สีฟ้า
เออ เออๆๆโอกาสพิเศษ
โอกาสพิเศษเอาอยู่มากหอมไหมน้องก้าวเอาจริงๆแค่ฉีดตรงเนี้ยหอมไหม
อืม ใช่มันหอมแบบสดชื่นด้วยนะอันเนี้ย
หอมสดชื่นนะยังไม่พอถ้าสมมติวันนี้เราอยากจะเซ็กซี่เพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองสีม่วงสีม่วงแซ่บๆเห็นไหม
อืมแซ่บๆแซ่บๆ เออ
หอมเลยไม่ต้องฉีดโดนตัวมากคุณผู้ชมไกลๆแค่นี้หอมมาก
จริงครับจริง
คือต้องบอกว่าตั้งแต่มิ้นใช้น้ำหอม VIVIAN คุณผู้ชมเรารู้สึกได้เลยนะคะว่าเราสวยขึ้นเรามีเสน่ห์มากขึ้นเราดูว่าตัวเราอ่ะพิเศษกว่าคนอื่นๆคุณผู้ชมเชื่อไหมทุกวันนี้แฟนหลงมากใช้อะไรทำหมดคุณผู้ชมืเชื่อฟังแล้วมันทำให้ความรักของเรา
อ ม ไม่ต้องไปมูที่ไหนแล้วเนี่ย
ไม่ต้องมูช่วยให้ความรักของเราดีขึ้นด้วยไม่น่าเชื่อนะเพราะกลิ่นเนี่ยเขาหอมติดทนนานจริงๆคุณผู้ชมฉีดตอนเช้านะกลับถึงบ้านกลิ่นยังหอมอยู่เลยอ่ะ
<laughs> เออ อ๋อ
ยิ่งดมยิ่งหอมมันจะรู้สึกสดชื่นยิ่งโดนเหงื่อนะคุณผู้ชมกลิ่นก็ไม่เพี้ยนกลิ่นก็ไม่เปลี่ยนและพอมินตั้งแต่ใช้VIVIANมีแต่คนถามใช้น้ำหอมอะไรใช้น้ำหอมอะไรทุกคนน่ะอยากเปลี่ยนมาใช้น้ำหอมตามเพียบเลยมันทำให้เรายิ่งมั่นใจนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นวันนี้ย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งใครที่ตัวเหม็นมีกลิ่นเตากลิ่นรักแร้มิ้นอยากจะให้คุณผู้ชมนะได้ใช้น้ำหอมVIVIANตัวนี้จริงๆเพราะเขาช่วยแก้ปัญหาให้กับคุณได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยคุณผู้ชมวันนี้จัดแบบนี้ให้คุณผู้ชมค่ะเอาไปใช้กันทั้งปีแบบนี้คุ้มๆดีกว่า
ครับ โอ้โฮมายังไงครับ
มา ให้คุณผู้ชมแบบนี้ก่อนนะVIVIANนะให้ไปก่อน4ขวดแบบนี้ค่ะปกติแล้วนี่นะทั้งหมดเนี่ยเกือบ 3,000 บาทวันนี้ลดพิเศษเหลือ 1,399 บาทน้องก้าว
ครับ
แต่พิเศษกว่านั้นคือเฉพาะ99ท่านแรกที่กดทันกดไวค
อ้อุ
ณผู้ชมคะมิ้นขออนุญาตแถมเพิ่มให้ไปอีก1ขวดแบบนี้ค่ะ
อ้าว
แถมเพิ่มให้ไปอีก1ขวดแบบนี้ไปอีกค่ะ2 แล้วนะแถมให้ไปอีกค่ะ3ขวดไปเลย
ครับ โอ้โฮ
ยังไม่พอแถมไปเลยค่ะอีก 4ขวดไปเลย
ยังอีกเหรอ พี่มิ้น
แต่ต้องบอกว่ามินว่ายังไม่พอเท่านี้มันยังไม่พอเอาอย่างนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวมินรับผิดชอบเอง
ฮะ โอ้โฮ
มินจะลดเพิ่มให้คุณผู้ชมอีก400บาทเท่ากับคุณผู้ชมนะคะจ่ายเพียงแค่999บาทพอไหมคะน้องก้าวพี่ว่ายังไม่พอ
อืม ก็ใช่ครับแต่กำลังอึ้งอยู่ <chuckles>
อ่ะ ยังไม่พอขออนุญาตมินแถมเพิ่มให้อีกน้ำหอมอีก1 ขวด
อีกขวดหนึ่งเหรอ
ยังไม่พอแถมน้ำหอมอโรมาพร้อมก้านหอมไปอีก2ขวด
นี่ตอนนี้ลูกค้ามองตาเขียวแล้วนะแถมอะไรขนาดนี้
นี่คุณผู้ชม ใช่ เดี๋ยวขออนุญาตทีมงานแก้ไขเพจโปรให้มินก่อนเอาฟังที่มินพูดเท่ากับคุณผู้ชมนะคะได้นะคะ4ขวดแล้วแถมไปอีก7ขวดแบบนี้
<chuckles> ครับ โอ้โฮ
จ่ายแค่ 999บาทเท่านั้นเอาไปใช้ทั้งปีคุณผู้ชมกดได้เลยนะคะ 021131177 021131177 หรือ add ไลน์เข้ามาด่วนๆได้เลยค่ะ @vv01 เซตนี้จองสิทธิ์ได้อยากจ่ายเงินวันไหนบอกเรามีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะเรียนบอกคุณผู้ชมนะว่าเซตนี้คุณผู้ชมได้ไปเลยน้ำหอมVIVIAN
ครับ
4ขวดแรกปกติแล้วนะเกือบ 3,000 บาทวันนี้ลดเหลือแค่999 บาทโอ้โหสายไปเร็วมากคุณผู้ชมเหลือไม่ถึง 15 สาย
รันตลอดเลยอะ
รันตลอดเหลือไม่ถึง15สายไม่เป็นไรคุณผู้ชมยังทันกด15สายตอนนี้เอาฟรีๆไปอีก5ขวดนะคะน้ำหอมอโรมาพร้อมก้านไม้นะคะให้ไปอีก2ขวดทั้งหมดซื้อ4แถม7จ้า
ครับ นี่เอาไปฝากเพื่อนๆปีฉ่ำเลยฉ่ำเลย
คุ้มเลย ใช่เท่ากับคุณผู้ชมนะซื้อ4แถม7จ่ายแค่999บาทใช้ไปเลยทั้งปีคุณผู้ชมกดได้เลยค่ะ
ครับ
021131177 021131177 นะคะหรือ add ไลน์ได้เลย @vv01 หมดเกลี้ยงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
พี่มิ้นหมดแล้ว ยังไงอะมีคนอยากได้อีกเยอะเลยเนี่ย
โปรดีมาก สายรันเร็วมากคุณผู้ชมเอาอย่างนี้น้องพี่ขอเพิ่มหน่อยได้ไหมครับนะให้หน่อยนะ 30 เซตได้ใช่ไหมโอเค
เออ โอเค
30 เซตผู้ชมรีบกดมาค่ะเพราะว่าอะไรซื้อแค่4ขวดตรงนี้เท่านั้นแล้วคุณเอาฟรีๆไปเลยค่ะอีก7ขวดตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นทั้งหมดโต๊ะนี้ค่ะจ่ายเพียงแค่999
ครับ
บาท
อืม
ไม่ถึงพันนะเอาไปใช้ทั้งปีได้เลย 021131177 021131177 ค่ะหรือ add ไลน์ได้เลย @vv01 จองสิทธิ์ได้มีบริการเก็บเงินปลายทางยังทันใช่ไหมเนาะยังทันนะซื้อแค่4ขวดตรงนี้คุณผู้ชมค่ะแถมฟรีอีก7ขวดตรงนี้นะคุณผู้ชมทั้งหมดเนี่ยเอาไปแค่999
ครับ
บาทใช้ทั้งปีค่ะ 021131177 021131177 นะคะหรือ add ไลน์ได้เลย @vv01 จองสิทธิ์ได้มีบริการเก็บเงินปลายทางคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วซื้อแค่4ขวดน้องก้าวค่ะ
ครับ
แถมอีก7อ่ะเอาไปทั้งหมดนี่เลยค่ะแค่999
เออ
บาทเท่านั้นใช้จุกๆไปเลยทั้งปีนะคะ 021131177 021131177 หรือ add ไลน์ได้เลย @vv01 ค่ะ
ทั้งหอมทั้งมั่นใจกันตลอดปีเลยทีเดียวจบเลยครับขอบคุณนะครับพี่มิ้น
ใช่ ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะเพียงเท่านี้กลิ่นกายของสาวๆก็จะหอมฟุ้งเลยนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้6 โมงเย็นหลังเคารพธงชาติห้ามพลาดกับรายการตามอำเภอจานค่ะวันนี้จะพาไปที่จังหวัดกาญจนบุรีไปทานอาหารอร่อยๆแกงป่าหัวตาลอ่อนไก่บ้านและผัดเผ็ดลูกสมอใส่หมูนะคะตามอำเภอจานวันนี้ห้ามพลาดนะคะวันนี้เรา3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสาวหมวยลากันไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตามอำเภอจานสัปดาห์นี้ พาไปเก็บหัวตาลอ่อนและลูกสมอ มาทำเมนูโบราณที่อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี
ควักแล้วก็ดูด ลักษณะของลูกเขาเนี่ย อารมณ์เดียวกับมะกอกน้ำเลยอ่ะ เปรี้ยวขม <laughs> ครูครับเราวิกฤตแล้วฮะตอนนี้ใช่ไหม
ติดตามได้ในตามอำเภอจาน
อมรินทร์ทีวี
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย